ให้เห็นก้อนหนุน ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ 7 นิ้วนะครับ ในส่วนของตัว Solar Roof Rack นะครับ ตัว Hamer นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่มาให้เรียบร้อยละ มาพร้อมกับยางขนาด oversize เราใส่ oversize มาถึง 35 นะครับ คูณ 12.5 นะครับ เนี่ยคานตรงนี้ครับ อันนี้ใส่มาให้แล้วนะ อันนี้ก็ใส่มาประมาณ 7 นิ้วด้วยกันนะครับ ลองเบ้าหัวโช้คตรงนี้เราก็ใส่มาถึง 7 นิ้วด้วยกัน นะครับเนี่ยด้านหน้าก็คือจะเป็นตัวของ Hamer นะครับ เป็นตัวของ King Series นะครับ ตัวนี้มีความสูงขึ้นมาอีกประมาณ 7 นิ้ว เพื่อการขับขี่นะครับ ให้เหมือนกับใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ล็อกแห่งฟอร์ดพระนครครับ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ บนถนนเกษตรนวมินทร์ที่ใครก็ต้องพูดถึงนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวนี้ผมพามาชมรถแต่งเท่ๆคันหนึ่งครับ เป็นรถยก 7 ครับผม คันนี้นะครับเราแต่งมาจากตัวสปอร์ตนะครับ เป็นสปอร์ตขับ4นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,59,000 บาท อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า คันที่ยก 7 เนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนครับ ผมสูงประมาณ 180 นะ นี่ดู รถเนี่ยสูงมาก คันนี้เรายกถึง 7 นิ้ว ความสูงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ2เมตร30 ได้นะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ เราใส่ในส่วนของสกู๊ปทรงฟิตให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสกู๊ปทรงฟิตตัวม้า เป็นม้าขาวนะ ก็คือเป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของกระจังด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าของเรานะครับ เป็นแบบ Ford นะครับ ก็คือเป็นทรง Raptor นะครับ ที่เขาฮิตกันก็คือใส่พร้อมกับไฟ Daytime Running Lamp นะครับ ก็คือจะมีไฟ 3 จุดให้ด้านบนแบบนี้ ขอรีโมทหน่อยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้เขาจะเลือกมาเป็นแบบสีขาวแบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟ C clamp ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็มาใส่กับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้า ด้านหน้าก็คือจะเป็นตัวของ Hamer นะครับ เป็นตัวของ King Series นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ triple light ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น triple พร้อมกับในส่วนของตัวห่วงครับ ตัวห่วงเราก็มีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะครับรถคันนี้จะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้าง ในส่วนของช่วงล่างครับ เนี่ยครับ ให้มาดูก่อนนะ ตัวนี้เราใส่ปีกนกเข้ามาแล้ว ตัวนี้เราใส่ปีกนกของ Profender นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคอม้า คอม้าตรงนี้ครับ เป็นของเดิมจากโรงงาน แต่ว่าเราปรับแต่งนะครับ ให้มีความสูงขึ้นมาอีกประมาณ 7 นิ้ว เพื่อการขับขี่นะครับ ให้เหมือนกับใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเราใส่มาให้แล้วตัวนี้ พร้อมกับในส่วนของตัวโช้ค เห็นไหมครับ ลองเบ้าหัวโช้คตรงนี้เราก็ใส่มาถึง 7 นิ้วด้วยกันนะครับ เนี่ยเราใส่มาให้แล้วนะ อันนี้ทำให้รถที่มีขนาดยกสูงขนาด 7 นิ้วนะครับ สูงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองคานครับผม ตัวคานตรงนี้ครับ อันนี้ใส่มาให้แล้วนะ อันนี้ก็ใส่มาประมาณ 7 นิ้วด้วยกันนะครับสำหรับรถยกสูงอะครับเราก็คือต้องใส่มาประมาณนี้แล้วก็ใส่กับตัวโช้คที่เป็นของ Profender นะครับแต่ว่าตัวโช้คของเราเนี่ยก็คือจะสูงประมาณ 7 นิ้วเราปรับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็ใส่ sub tank มาให้ปรับ 8 แล้วก็ตัวลูกหมากก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองถ่ายไปที่คอม้านะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับ ยาวขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วตรงนี้เราใส่เป็นแบบมีหมุดนะขนาด 6 นิ้วรองรับกับในส่วนของตัวล้อที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ล้อของเราครับเป็นล้อ offset 44 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับยางขนาด oversize เราใส่ oversize มาถึง 35 นะครับคูณ 12.5 นะครับเนี่ยเราใส่มาให้แล้วเป็นยางแบบ all terrain นะครับก็คือขับขี่ได้ทุกสภาวะถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดำหรือว่าทางขรุขระอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังวิ่งได้แล้วก็แถมยังเงียบกว่าพวก MT ด้วยซ้ำนะครับ ถ้า MT เนี่ยก็จะไปไว้ลุยในพวกโคลนพวก ทรายอะไรต่างๆนะครับมาถึงกันด้านข้างครับเริ่มจากด้านบนครับด้านบนเราใส่ในส่วนของตัว Solar Roof Rack นะครับตัว Hamer นะครับตัวนี้เราก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างสูงมากเลยนะ แล้วก็จะมีไฟในส่วนตรงนี้ก็จะมีไฟให้รอบทิศทางเวลาเข้าป่าอะไรเงี้ยลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวว่า จะมืดนะครับก็รับรองว่าสว่างทั้งป่าครับถ้าใส่แบบนี้นะ แล้วก็กันสาดก็ติดให้มาแล้วแล้วก็รองเบ้ามือจับก็ติดมาแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของ ตัวบันไดข้างครับที่เป็นของ Hamer นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Shadow นะครับเวลาที่เราเปิดประตูนะครับตอนกลางคืนนะครับตรงนี้ก็จะมีแสงไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับก็เพิ่มการมองเห็นในเวลายามค่ำคืนนะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ใส่มาในส่วนของตัว roll bar ที่เป็นระดับแบบของ Night Fury นะครับอันนี้เราก็ติดมาให้นะครับเป็นแบบปืนกลนะแบบนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของช่วงล่างของล้อข้างหลังกันครับ ตัวนี้เราใส่โช้คมาเป็นของ Profender ให้แล้วนะนี่ ตัวโช้คเป็นของ Profender เห็นไหมครับแล้วก็จะมีตัว sub tank แบบปรับ8นะถ้าใครชอบนิ่มๆก็เลือกเบอร์1ถ้าใครชอบแข็งมากก็เลือกเบอร์8แต่ว่าถ้ามาตรฐานก็เลือกประมาณเบอร์4นะครับแล้วก็สังเกตตรงรองก้อนหนุนครับใต้ตัวเชสซีนะครับตัวแหนบ ก็อันนี้เราก็หนุนมาให้ถึง7นิ้วด้วยกันนะครับเนี่ยตรงนี้ลองไปถ่ายจากด้านหลังนิดนึงครับ ตูด ตรงก้อนหนุนครับผมให้เห็นก้อนหนุน ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ7นิ้วนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ใส่โช้คอะไรเข้ามานะครับ ด้านท้ายครับก็ที่เราติดตั้งกันมาให้ครับก็จะมีในส่วนของตัวฝาครอบที่เป็นตัว Ford นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวทำมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับ ส่วนสุดท้ายครับที่เป็นกันชนท้ายของ Hamer รุ่น โนวานั่นเองครับนะครับ ก็สามารถไปใส่ตัวพ่วงปากลูกบอลลูกแก้วอะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่เพิ่มเข้ามาได้พร้อมกับห่วงแดง 2 จุดตรงนี้ ถ้าใครเห็นว่าเล็กไปอยากใส่เพิ่มเป็นแบบตัว king size อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ในส่วนวันนี้ผมก็มาแนะนำในส่วนของรถที่มีการยก 7 นิ้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์แบบออฟโรดสไตล์แบบยก 7 นิ้วชอบแบบ อย่าขับขี่ในเมืองนะครับขับขี่ไม่ได้ครับ เพราะว่าขึ้นลงขึ้นตึกอะไรค่อนข้างลำบากขับขี่ต่างจังหวัดเท่านั้นครับนะครับถ้าใครชอบก็ทักกันเข้ามาครับที่เบอร์โทร 081 นะครับ 430 7717 นะครับโทรกันเข้ามาได้เลยครับ หรือว่าคลิกลิงก์ที่ไลน์นะครับ กดไลน์ได้เลยครับ อยากรู้อยากสอบถามอะไรข้อมูลอะไรต่างๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้